เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นที่ชัดเจนแล้วนะคะสำหรับการแจกเงินหมื่นในเฟสแรก วันแรกที่จะมีการโอนก็คือ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ จ่าย สี่ วันกลุ่มเปราะบางรับก่อน ส่วนเฟสสองคาดว่าอาจจะได้รับปีหน้านะคะ ล่าสุดนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยแจกเงินหมื่นเฟสแรกกลุ่มเปราะบาง โดยจะเริ่มโอนวันแรกในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้จ่าย สี่ วัน แยกตามเลขท้ายบัตรประชาชน ส่วนเฟสที่สองคาดว่าอาจจะได้รับในต้นปีหน้าอาจจะช้าหน่อย เพราะในช่วงพัฒนาระบบจ่ายเงิน คืบหน้าล่าสุดนะคะ
และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
คืบหน้าโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตวันนี้นะคะ สิบสาม กันยายน นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้กล่าวว่าจากความชัดเจนเมื่อวานนี้ที่นายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยืนยันว่าจะจ่ายเงินสด หนึ่งหมื่น บาทให้กับกลุ่มเปราะบางก่อน โดยจะใช้งบเพิ่มเติมจากปี หกเจ็ด อยู่ที่ หนึ่งจุดสองสอง แสนล้านบาท รวมกับการใช้งบกลางบางส่วน อยู่ที่ สิบสองจุดสอง แสนล้านบาท รวมกับการใช้งบกลางบางส่วนรวมแล้ว สิบสี่จุดห้า แสนล้านบาท และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกประมาณ สิบแปดจุดเจ็ด แสนล้านบาทโดยให้ความสำคัญกับกลุ่มเปราะบางก่อน ซึ่งงบปี หกเจ็ด จะปรับมาดูแลกลุ่มเปราะบางได้แก่กลุ่มผู้พิการ สองจุดหนึ่ง ล้านคน ซึ่งผูกบัญชีกับพม.แล้วนะคะ เมื่อเราเริ่มดำเนินการจ่ายเงินสดทั้งหมดจะถูกโอนเข้าบัญชี สอง กลุ่มเปราะบางหรือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสามจุดห้า ล้านคน โดยจะนำข้อมูลทั้งสองกลุ่มนี้มาพิจารณาร่วมกันไม่ให้มีชื่อซ้ำกันจะได้ที่ สิบสี่จุดห้า ล้านคน ขณะที่ในจำนวนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสามจุดห้า ล้านคน มี หนึ่ง ล้านคนเศษที่จำเป็นจะต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์ ย้ำว่ากลไกง่ายมาก เสียบบัตรหน้าตู้ เอ ที เอ็ม หรือติดต่อธนาคารเพื่อผูกบัญชีนะคะ ทั้งนี้จะเริ่มจ่ายเงินในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้เป็นต้นไป ซึ่งจะใช้ระยะเวลา สี่ วัน วันแรกการจ่ายเงินจะเป็นกลุ่ม คือกลุ่มผู้พิการและกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่บัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขศูนย์ ส่วนในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนจะเป็นกลุ่มที่บัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข หนึ่งถึงสาม ส่วนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนจะเป็นกลุ่มที่บัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข สี่ ถึงเลข เจ็ด และในวันสุดท้ายวันที่ สามสิบ กันยายนเป็นกลุ่มที่เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข แปดถึงเก้า นะคะ ทั้งนี้จะปิดการลงทะเบียนในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ ในกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟน ซึ่งยอดปัจจุบันอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านคน เมื่อถามว่าประชาชนจำนวน สามสิบสอง ล้านคน ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐจะต้องรอรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช่หรือไม่ นายจุลพันธ์กล่าวว่าตอนนี้เงินมีแล้วส่วนหนึ่ง สิบเจ็ดจุดแปด แสนล้านบาท แต่จะสามารถเริ่มจ่ายได้ในปีหน้า และไม่สามารถกำหนดกรอบระยะเวลาได้ว่าจะจ่ายในไตรมาสใด และเดี๋ยวจะมีคำตอบที่ชัดเจนออกมา รัฐบาลเคยท้วงติงว่าการจ่ายเงินก้อนใหญ่เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจครั้งเดียวจะเกิดคลื่นลูกใหญ่แต่ไม่ส่งผลกระทบในระยะยาว จึงต้องหากลไกอื่นมาเสริม โดยการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นระลอก โดยเว้นช่วงระยะเวลาให้มีความเหมาะสมในการเติมเงินแต่ละก้อน เพื่อให้เกิดผลกระทบทางเศรษฐกิจที่ต่อเนื่องได้มีผลกระทบมากขึ้น ซึ่งรัฐบาลจะต้องคิดให้รอบคอบว่าจุดที่เหมาะสมคือจุดไหนตรงไหนอย่างไร การจ่ายเงินให้กลุ่มทั่วไปอาจล่าช้า เนื่องจากยังคงอยู่ระหว่างการพัฒนาระบบ Payment System และมีการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา จึงจำเป็นต้องจัดสรรคณะกรรมการชุดใหม่ เมื่อถามว่าแนวคิดการแบ่งจ่ายเป็นสองงวดโดย ห้าพัน แรกเป็นเงินสด และอีก ห้าพัน บาทที่เหลือจะเป็นเงิน Digital Wallet ใช่หรือไม่นายจุลพันธ์กล่าวว่าไม่สามารถตอบให้ชัดเจนได้ เพราะต้องรอตัวเลขการลงทะเบียนว่าสุดท้ายแล้วจะมีจำนวนเท่าไหร่ หากมีแค่ สามสิบสอง ล้านคนก็เชื่อว่าสามารถจ่ายครั้งเดียวจบได้ แต่หากมีคนลงทะเบียนเพิ่มเติม ซึ่งถือเป็นสิ่งที่ดี เพราะถือว่าประชาชนให้ความร่วมมือกับโครงการ และรัฐบาลก็จะพิจารณาตามความเหมาะสมต่อไป ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าจะมีการเพิ่มกลุ่มผู้สูงอายุเพื่อให้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ เพื่อรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนั้น นายจุลพันธ์กล่าวว่า ยังไม่มีความคิดนี้ ตนเพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรก หากสังเกตจะเห็นว่ากลุ่มผู้พิการและกลุ่มเปราะบางมีรายชื่อซ้ำกันมากกว่า หนึ่ง ล้านคน ดังนั้นไม่ว่าจะเพิ่มกลุ่มไหนเข้ามา ก็จะต้องมีรายชื่อที่ซ้ำกัน แต่ยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่มีการเพิ่มกลุ่ม และเป็นไปได้ยากเพราะงบประมาณที่เตรียมไว้ สิบสี่จุดห้า แสนล้านบาทมีจำกัด คืบหน้าล่าสุดสำหรับวันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายนนะคะ ชัดเจนแล้วแจกเงินหมื่นเฟสแรก วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ จ่าย สี่ วันกลุ่มเปราะบางรับก่อน ในส่วนของเฟสสองคาดว่าอาจจะได้รับในต้นปีหน้า อัปเดตล่าสุด สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด